สติสัมปชัญญะ อาถาปิ ทำงานพร้อมกัน สติ อยู่ในกลุ่ม ในหมวดของสมาธิ สัมปชัญญะ อยู่ในกลุ่มอยู่ในหมวดของปัญญา มีสติ ไม่ลืม ไม่ลืมงาน ไม่ลืมวิธี ไม่ลืม จุดประสงค์ ไม่ลืมว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ในสัมปชัญญะ เป็นตัวกำกับเป็นตัวปัญญา ตัวรักษาสติให้พอดี ไม่ดึงจนเกินไป ไม่ย้อนจนเกินไป สัมปชัญญะ รู้บาปบุญคุณโทษ สัมปชัญญะรู้ความเจริญความเสื่อม ความถูกความผิดอยู่ตรงนี้ สัมปชัญญะคือไม่หลง <coughs> ยังอยู่ด้วยกัน สติไม่ลืม แม้แต่ นิดเดียวแม้แต่วินาทีเดียว เราไม่ลืม สัมปชัญญะรู้ รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เพื่ออะไร เหมาะหรือไม่เหมาะอย่างไร นั้นเรา ต้องเช็คต้อง สำรวจการ เจริญสติของเราเป็น ระยะระยะ เหมือนเรา อุ้มของมีค่า เดิน ตามถนน ที่ ขรุขระมี มีหลุมมีบ่อ สติ เราจะอยู่ที่ สิ่งที่เรากำลังอุ้มอยู่ เป็นภาชนะมีน้ำไม่ต้องการให้น้ำหก ตาต้องดูที่ น้ำเป็นหลักใหญ่ แต่จะ ดูที่น้ำอย่างเดียว ไม่ได้ ต้องไปดู ถนน เป็นระยะระยะ เพราะเราจะเลี่ยง หลุม จะเลี่ยงบ่อไม่ให้น้ำหก สติ คือการ อยู่กับ น้ำดูน้ำ สัมปชัญญะ ดูถนน ดูบริบทดูสิ่งแวดล้อมดูความหมาย ดูความเรียบร้อย นิวรณ์แต่ละข้อ มีอาการ หยาบ แต่อาการละเอียด อาการที่จับได้ง่าย อาการที่จับได้ยาก เช่นถีนมิทธะ ความง่วงเหงาหาวนอน อาการหยาบก็คือสับประงกนั่นเอง และอาการ ที่ละเอียด คือจิตจิตจิตใจ เบลอเบลอ ทื่อๆแข็งแข็ง ทั้งทั้งที่ รู้ต่อลมอยู่ไม่สับประงก แต่ก็เป็นนิวรณ์ เป็นอาการของถีนมิทธะ เราจึงต้องเพิ่ม สัมปชัญญะเพิ่มมาตาปิความเพียร เพื่อให้ตั้งสติใหม่ ก็ให้นับลมหายใจ หนึ่งถึงห้า หนึ่งถึงหก หนึ่งถึงเจ็ด หนึ่งถึงแปด หนึ่งถึงเก้า หนึ่งถึงสิบ สักรอบสองรอบ ในวิธีหนึ่ง ก็คือให้ วางลมหายใจชั่วคราว ตั้งสติที่ตา ตากำลังเห็นอะไร ถ้าถ้ารีตาไว้ มันก็เห็นรูปบางอย่าง แต่ถึงจะหลับตา มันก็ยังมีข้อมูลบางอย่างปรากฏอยู่ให้เห็น ให้สติอยู่ที่ตา แล้วก็ให้อยู่ที่ หู เรากำลังได้ยินเสียงอะไรบ้าง เราตั้งสติ ที่อิริยาบถ นั่ง ให้รู้ตัวว่านั่ง นั่งอย่างไร นั่งตรงไหม นั่งนิ่งไหม นั่งอย่างไร ข้อที่สี่คือ สำรวจความรู้สึกในกายตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้า ความรู้สึกในศีรษะ ในใบหน้า ในคอ ในไหล่ แขน มือนิ้วมือ หน้าอกท้อง หลัง ก้น ขา เท้า ถ้าสติ เราแข็งแข็งทื่อๆหรืออึดอัด ให้ บริหาร โดยการรับรู้รับทราบอย่างเป็นกลางต่อ ความรู้สึกในกาย รอบสองรอบสามรอบ และจึงค่อยกลับมาอยู่กับลมหายใจอีกที